มาหอด มาหอด จักหอดหรือยังดอกพี่น้อง มาหอดหนองอีเท่าแล้วนะครับ แต่ว่าโรงเรียน
หมอลำ
โรงเรียนดอน ดอนกอยบ่
จ้ะ
ดอนกลอย อีไกลอยู่บ่แม่
บ่ไกลเลยจ้ะ
บ่ไกลบ่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้าจ้ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อพอดี
จ้าจ้ะ
อ่าไม่เห็นแม่เราตากข้าวเปลือกอยู่ริมทางพอดีเลยนะครับ เมื่อกี้อยู่ล้านล้านหมู่บ้านก็เจ้ากระตากกันหลายอยู่เด้แถวเป็นโรงเรียนบ่โรงเรียนหนองอีเท่าบ่แถวนั้น
จ้ะ
ตากจากแดดครับแม่นี่
สองสามแดดละ
สองสามแดด นี่บ้านหยังครับแม่นี่
มันต้องก่อยจ้ะ
เอาฮอดแล้วบ่นี่
นอนเลยดิเนี่ย
โอ้ดอนกอยฮอดแล้วแม่นบ่โอ้ยฮอดแล้วพี่น้อง
จ้าจ้ะ
มาฮอดดอนกอยแล้วเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าโรงเรียนบ่ท่านเห็นนะครับไม่เห็นเพิ่นพากันตากข้าวอยู่เนาะนะครับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าแม่
ข้าวเจ้าจ้ะ
ข้าวเจ้า โอ้เอารถเกี่ยววันนี้แม่อืมเอารถเกี่ยวคือได้น้อยแท้
เอาไปขายไหมคะคุณ
โอ้เอาไปขายแล้ว
จ้าตากไว้ถ้ากินเนี่ยจ้ะ
โอ้นี่ตากไว้กินบ่อันซุ่มขายนั่นเกี่ยวแล้วไปขายเลยบ่แม่
แม่น
บ่ต้องตากบ่
บ่ตากไปขายข้าวสดไหม
โอ้ขายข้าวสด ราคาจังไดครับแม่ปีนี้
โอ้ยผมพูดเขาดีก็ได้สิบเอ็ดบาทเขาถูกแรกอะ
สิบเอ็ดบาทอันนี้
สิบเอ็ดสิบ
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเจ้าจ้ะ
โอ้ข้าวเจ้าบ่
จ้ะ
โอ้
สิบเอ็ดบาทผู้ใดเขาดีก็เลยสิบเอ็ดบาทผู้ใดบ่ดีก็เลยสิบเอ็ดบาทห้าสิบสิบเอ็ดบาทสามสิบนี่นะ
โอ้สิบบาทห้าสิบสิบบาทสามสิบสิบเอ็ดบาทแล้วแต่
จ้ะแล้วก็เขามัน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นกระแทงเนาะเพิ่นกระแทงบดเบิ่งเนาะ
จ้ะน้ำก็ได้หลาย
ครับโอ้ลูกหลานอันเพิ่นก็
ไปพบกันอีกทีนึง
ได้งานดีตัวละนี่
พบกันอีกทีนึงไปเลยอย่าเบิ่งเบิ่ง
อย่าฟ้าวเอาไปทบกันก่อน
ไปเลยไปเลยพบกันก็เข้าไปเลย
โอ้อันนี้ตากไว้กินเนาะ
จ้ะ
สามแดดว่าติแม่
จ้ะเอาเอาเอา
โอ้อันนั้นคนคนเก็บเข้าไปใส่ใส่เหล้าเลยเนาะขึ้นเหล้าเลยแม่นบ่
จ้ะ
ขึ้นขึ้นทั้งสอบเลยเนาะ
หลอบเลยไว้ตั้งไว้ขึ้นเหล้า
มาฮอดดอนกอยแล้วพี่น้องไม่เห็น อันแม่เราตากข้าวกำลังเก็บใส่ถุงมันขึ้นมาดีแท้พากันซอยกันดี
ลูกหลาน
<laughs> คนละไม้คนละมือ
ลูกหลานนะ
<laughs> พอเก็บแต่เว้นสงสัยจะไปเบิ่งหมอลำมั้งมื้อนี้
เตรียมตัวอยู่ลงลำ
ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิไปอยู่บ่ละแม่
เออบ้านเขาว่าบัตรฟรีก็ได้ไปนำอยู่ก็ได้ไปนำเขา
ฮะ งานฟรีบ่มาแลงนี่
บ่อนบัตรฟรี
บัตร
ซื้อมาแล้วน้องหน่อยซื้อมาแล้วก็มาให้แม่
โอ้ โอ้มันซื้อมาให้แล้ว
มันเลยเป็นบัตรฟรี
สวัสดีครับพ่อ ผมคิดว่างานฟรีว่าซั่นดอกว่า
ก็เลยก็เลยเป็นของฟรีเพราะว่าเพียงว่าได้ซื้อลูกซื้อ
โอ้ ลูกซื้อมาให้แล้วไปนำเขาอยู่บ่ล่ะพ่อ
บ่ไปแล้วพ่อใหญ่
ยันบ่ไปอยู่ดอก
บ่ไปบ่ไปแต่แม่เนาะ มาฮอดแล้วพี่น้องดอนกลอยนะครับ
มันบ่จะไปสิไร
ดอนดอนกอยด้วยเนาะ
รถปล่อยครับ
ดอนกอยจำชื่อผิดอยู่เลยเลย แม่เคยเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ่ล่ะแม่
บ่เคยอย่างเดียวว่าอยากไปเบิ่งล่ะมันเลย
โอ้อยากไปเบิ่ง
ดีบ่สิเด้มันว่าดี
<laughs> ลองเบิ่งเนาะต้องต้องต้องลองไปเบิ่งนะครับนี่
นั่งอีกก็พอดี
ฮะ นางเอก <laughs> แสดงพ่อแล้วเบิ่งคลิปอยู่ได้เนี่ยเนาะนะครับนี่
แม่นแม่นลงให้เบิ่งจิ
ว้ายคือมาอัน เบิ่งทีละลูกหลานเพิ่น ซอยกันดีขนาดเลย หลานบ่สามคนนั่นหลาน
แม่น
อ๋อ
หลานลูกสาว
ไปเบิ่งหมอลำกันอยู่บ่ล่ะมื้อแลง
ไปเขาไป ไปปัดแล้ว
<laughs> ได้บัตร เพิ่นซื้อบัตรบัตรจักบาทแม่
วันละร้อยจ้ะ
โอ้บัตรบัตรล่วงหน้าเนาะอันนี้เป็นบัตรบัตรแข็งล่วงหน้าขายล่วงหน้าแต่ว่าตอนแรกจักเพิ่นขายจักบาท
ก็คือขายบาทล่วงหน้าซื้อไว้แล้ว
มันแม่นร้อยสี่สิบมั้งเนาะนะครับ แล้วแล้วบัตรนี้นะครับ สวัสดีครับ เฝ้าเก็บข้าวแต่เว้นเลยสิไปเบิ่งหมอลำบ่หรือจังได
เพิ่งมาล่ำค่ะเก็บเขากัน
<laughs> โอ้ อันนี้ได้ไปนำเขาอยู่บ่นี่สามสาวนี่
ไปค่ะ
ไปค่ะ เคยได้เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วบ่ลูก
บ่จ้า
บ่ทันได้เคยเบิ่งบ่
บ่
โอ้ได้เบิ่งใน YouTube แน่บ่
จ้า
โอ้เคยเบิ่งอยู่รู้จักอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่
รู้จัก
มันเป็นรุ่นเดียวกันบ่นี่จักปีนี่
สิบแปดจ้า
โอ้สิบแปดโอ้เป็นเอื้อยอุ๋งอิ๋งอยู่ อันนี้ซ้ำนี่ละมั้งนี่สิบเจ็ดบ่
สิบหก
โอ้เป็นน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ปีนึงนี่นะ <laughs> เอามาฮอดแล้วเด้อพี่น้องนี่นะครับพอดีมา เห็นคุณยายนะครับกับลูกๆหลานๆเพิ่นนะครับพากันเก็บข้าวนะครับเก่าสิมาถามทางนั่นแหละนะครับ พอดีกับถาม พ่อหม่องมันพอดีเลยนะครับ อีกประมาณ กิโลนึงมั้งนี่นะครับสีฮอดนะครับ
แต่ว่าเนี่ย เราไปนอน คือฉันหมดเมื่อ
โอ้อันนี้มันคือบ่เป็นอันนั้นแม่น้ำมันท่วมบ่
น้ำท่วมเป็นโรค
โอ้เป็นโรคเลย
น้ำท่วมเป็นโรค
อืม บ่ได้กินดอกเนาะจังซี่เนาะ
น้องน้องลังเล่งละได้น้อยๆละเดือนเลี้ยหมู
เอาคนเล่มเกี่ยวเอาเนาะแล้วมาตากมาฟาดเอา
รถบ่ได้ดอก
บ่คุ้มเนาะเขาเขาคิด เขาคิดเป็นไร่แม่นบ่
ไร่ละหกร้อยเจ็ดร้อยพุ่น
ไร่ละหกร้อยบ่ซุมื้อนี้ป๊าด
แพงก็ได้ไร่ก็ได้
อันคันเฮาเฮาตากไปขายนี่โลละจักบาทแม่เขา
ว่าสิบสองบาทต้นซุ่มเขา
โอ้คันคันบ่ตากก็ประมาณสิบบาทห้าสิบหรือสิบเอ็ดบาท
จ้ะ
แต่ว่าเฮาตากแห้งจังซี่สิบสองบาท
ว่าซั่นละบาท
อืม
เขาซื้อให้แม่
โอ้ยปลาหลายตัวละคันน้ำท่วมสุปีก็กันพะแงงเลี้ยงปลาไปโลด <laughs> ที่มันต่ำเนาะแม่เนาะ
แม่นมันท่วมซุปีน่ะ
เออท่วมสุปีที่มันต่ำนะครับนี่ใส่เฮือนแม่อยู่ข้างในบ่อยู่โอ้อยู่อยู่ในบ้านนี่เลยบ่นี่นี่หมอลำนี่โอ้เพิ่นเป็นเฮือนเป็นงานอย่างแม่จังก็ได้ยินเสียงพระสวด
งานกฐินนี่จ้ะ
โอ้งานกฐินบ่
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเก็บบัตรเนาะ มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้องานกฐินวัด
บรมสุขบ้านไปบรมสุข บรมสุขนะ
งานงานอยู่งานกฐินอยู่วัดบ่
อยู่วัดจ้ะ
แต่ว่าเอาเอางานมาลงโรงเรียน
ไปลงโรงเรียน
อ๋อครับครับมาอีกแล้ว
ลงดอกกันว่าโรงเรียนนั่น
ว่ามีหม่องลงบ่
จ้ะมันบางทีบ่กว้างลงโรงเรียน
เอาที่แคบ ที่จอดรถล่ะตอนนี้มีอยู่บ่ล่ะแม่ที่จอดรถแถวนี้หลายอยู่มักถนนนี่เนาะ
โอ้ยโรงเรียนมันกว้างกระดอกโรงเรียน
โอ้ในโรงเรียนก็กว้าง ถนนก็กว้างเมื่อคืนอยู่จตุรัสถนนแคบๆนึงโอ้ยเข้าออกลำบาก คนน่ะเป็นหมื่นเมื่อคืนนี่
ได้อุ๋งอิ๋งบ่
แม่นครับ เขาไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งคนเป็นหมื่นเมื่อคืนอยู่จตุรัสชัยภูมิไหมมื้อนี้บ้านเฮาก็คือเสียหลายคือกันละมั้งเนาะคน
หลายบ่
หลายอยู่แม่นบ่พ่อ
แถวนี้บ่ใครมานะ
บ่
บ่ใครแถวนี้บ่เห็นบ่มาทุกคนไหนอยู่
โอ้ปกติมีงานนี่คนบ่หลายบ่
คนหมอลำก็หลายอยู่แล้ววะ
ไปได้หน่อย
คนมักหมอลำอยู่
โอ้
หมอลำดังอยู่เด้
หมอลำ
หมอลำใหญ่หมอลำดังเด้มื้อนี้
แห้งแล้วแห้งแล้ว
ยังบ่
ในหยังครับพ่อนั่นสวัสดีครับ ได้ วันในหยังเอาเห็นสวิงคิดว่าไปซ่อนในป่ามา <laughs> โอ้เราละแข็งแรงจักปีแล้วครับพ่อนี่
หกสิบ
หกสิบกว่า <laughs> ยังยกสอบเข้าตึงๆเลยนะครับ
นี่โหยกขึ้นล้านบ่
อ่ะผมฮอดแล้วเด้อพี่น้องโรงเรียนบ้านดอนดอนกลอย ดอนกอยนะครับตำบลหนองอีเท่านะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์มาแรงมาม่วนนำกันนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อย่าให้แพ้ทั้งจตุรัสเด้อทั้งจตุรัสทั้งแก้งคอทั้งลมสัก เพิ่นละคนเป็นหมื่นนะครับ บ้านเฮาก็ให้เป็นหมื่นคือกันเด้อมาแรงบัตรจักบาทผมบ่ทันฮู้นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้างานนะครับ พอดีเห็นเฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อเราเอ่อกำลัง
คือบ้านบ้านละร้อยคือเก่า
เก็บข้าวอยู่ คันบัตรละร้อยละคนบ่มีหม่องไว้แล้ว <laughs> ขอบคุณครับแม่
บ้านละร้อย
ขอบคุณครับ ไปไปครับ เราแล้วล่ะล่ะเนาะนะครับ สิฮอดแล้วพี่น้อง เดินทางต่อนะครับ